สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นเล็ก แต่ว่าหน้าจอไซส์ใหญ่พร้อมกับ สาม กล้องหลัง เอ ไอ OPPO A สิบห้า สวัสดีทุกคนครับ ผมพัดจาก droidsans ครับ วันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนครับ รุ่นเล็กหรือว่า entry level นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งานจาก OPPO นั่นก็คือ OPPO A สิบห้า เครื่องนี้นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้ก็เน้นดีไซน์ที่ความบางเบาสวยงามนะครับ แต่ว่าแม้ว่าเครื่องจะดูบางขนาดนี้ แบตเตอรี่ภายในความจุถึง สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มีหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้าสอง นิ้ว พร้อมกับความละเอียดระดับ เอช ดี plus ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ชุดกล้องหลัง เอ ไอ Camera สาม ตัว ก็มีเซ็นเซอร์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล มีกล้องมาโคร แล้วก็กล้อง Depth Sensor เอาไว้ช่วยในการถ่ายภาพแบบ bokeh ละลายฉากหลัง เรียกว่ารุ่นนี้นะครับ ทาง OPPO ก็เน้นมาเอาใจตลาดในกลุ่มคนที่อาจจะเล่นพวกโซเชียลเป็นหลักนะครับ แล้วก็ชอบถ่ายรูป ก็คือกล้องหน้ากล้องหลังนั้นถือว่าใส่ฟีเจอร์มาค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวนะครับ กับสมาร์ทโฟนในช่วงราคาประมาณ สี่พัน บาทนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูก่อนละกันว่าตัวของกล้อง OPPO A สิบห้า เนี่ยเขามีจุดเด่นอะไรอยู่บ้างนะครับสำหรับตัวกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ
Okay.
ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลตรงนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับโหมดการถ่ายภาพนะครับ เรื่องของตัว เอ ไอ Beauty นะครับ ก็มีให้นะครับ สามารถจะเลือกปรับความสว่างความเนียนของใบหน้าเราได้นะครับ รวมถึงโหมดการถ่ายภาพบุคคลครับ ก็สามารถใช้ตัว เอ ไอ เนี่ยมาช่วยในการละลายฉากหลังครับสำหรับการถ่ายเซลฟี่ พร้อมทั้งโทนสีครับฟิลเตอร์ต่างๆ ที่สามารถเลือกปรับใช้งานตามที่เราชอบได้ ซึ่งตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ยบางทีอาจจะลืมเปิด เอ ไอ หรือว่าปรับไม่ถูกใจเท่าไหร่นะครับ ก็ยังสามารถจะเข้าไปแต่งเพิ่มเติมได้ครับในส่วนของ Photo Gallery อันเนี้ยสามารถจะเลือกปรับทั้งเรื่องของโทนสีใบหน้า ความเนียน ขอบตรงขอบตาที่เคยดำคล้ำก็ลบออกได้นะครับ หรือว่าสีฟันอยากจะฟอกให้ขาวก็ทำได้ด้วยนะครับ ส่วน สาม กล้องหลัง เอ ไอ Camera นะครับ ตัวเซ็นเซอร์หลักเนี่ยก็ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ มีส่วนของ เอ ไอ Enhancement นะครับ เพิ่มสีสันความสว่างความสดให้กับภาพถ่ายได้ พร้อมกับโหมดถ่ายภาพกลางคืนนะครับ ช่วยเพิ่มความสว่างให้ทิวทัศน์ในยามค่ำคืนได้ มีโหมด เอช ดี อาร์ ให้ใช้งานครับในการถ่ายภาพในพื้นที่ที่แบบ Dynamic Range มันกว้างนิดนึง คือมีความสว่างกับความมืดปนกันครับ ก็ใช้ เอช ดี อาร์ เนี่ยมาช่วยเสริมได้ ซึ่งตัวโหมด เอช ดี อาร์ ครับ อันนี้ทดลองถ่ายมาแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับมือถือในช่วงราคาใกล้เคียงกันเนี่ย บางรุ่นพอถ่าย เอช ดี อาร์ มาแล้วเนี่ย ภาพด้านหน้าเราหรือว่าตัวคนอาจจะเกิดการแบบเรืองแสง ขอบขาวขอบสว่างบ้าง มันเลยดูลอยครับ แต่ว่าของ OPPO A สิบห้า เนี่ยถ่ายออกมาแล้วนะครับ ก็ดูเนียนและกลมกลืนเป็นอันเดียวกัน พร้อมกับตัวกล้องเสริมอย่างเช่นตัวของ Depth Sensor อันนี้ก็มาช่วยเรื่องของการถ่ายภาพ Portrait และการละลายฉากหลังนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวกล้องมาโครอันนี้ก็สามารถถ่ายภาพระยะใกล้นะครับสุดๆได้เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้ก็มีระยะโฟกัสอยู่ที่ สี่ เซนติเมตรครับ ส่วนในโหมดวิดีโอนะครับก็สามารถถ่ายที่ความละเอียด
Okay.
Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ยังไงลองมาชมตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอจาก OPPO A สิบห้า กันได้เลยครับ สวัสดีครับนี่ก็เป็นวิดีโอนะครับจากกล้องหน้าของ OPPO A หนึ่ง ห้า ผมลองเช็คดูเรื่องของแสงสีเสียงตอนนี้เหมือนผมจะฟูๆนิดนึงเพราะว่าแถวนี้แอบลมแรงหน่อยครับผมยังไงลองดูเรื่องของภาพกับสีกันได้นะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อเสียงเพราะว่าอันนี้ก็จะมีรถวิ่งผ่านอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าหัวฟูเพราะว่าลมแรงนะครับผมนี่คือตัวกล้องวิดีโอจาก OPPO A หนึ่ง ห้า นะครับ พอสลับมาเป็นกล้องหลังนะครับลองเช็คดูว่าภาพสีอะไรเป็นยังไงบ้างซึ่งตอนที่เราถ่ายเนี่ยมันสามารถจะกดซูมปุ๊บสองเท่านะครับแล้วก็ห้าเท่าได้ครับเป็นดิจิตอลซูมทั้งหมดครับเลือกเป็น step ให้เราเลือกกดนั่นเองนะครับ ลองเช็คดูระหว่างที่เดินไปเดินมาด้วยนะครับว่าภาพโอเคไหมสั่นไหวมากน้อยแค่ไหนนะครับกับตัวกล้องหลังของ OPPO A หนึ่ง ห้า ครับ ส่วนของหน้าจอ OPPO A สิบห้า ครับก็มีขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus นะครับซึ่งในเรื่องของความสว่างหน้าจอเนี่ยก็มีตัวของ เอ ไอ Brightness มาช่วยเสริม อย่างเช่นถ้าเราเปิดพวก Timeline หรือว่าเปิด e-book มาอ่านหนังสือนะครับก็จะมีการปรับเรื่องของความสว่างหน้าจอลงให้มันอ่านและสบายตามากขึ้น และในการใช้งานเวลาเจอกับแสงแดดหรือว่าแสงอาทิตย์นี่หลายคนเจอปัญหากันนะครับว่าบางรุ่นเอามาใช้แล้วลองถือในที่แบบแดดจ้าๆปรากฏว่าจอมันมืดไปเลยนะครับตัวนี้มี Sunlight Screen นะครับมาช่วยเพิ่มความสว่างของหน้าจอด้วยนะทำให้สามารถใช้งานเวลาที่แบบเออแสงแดดจัดๆจ้าๆได้เหมือนกันครับ โดยตัวระบบของมันนะครับก็มาพร้อมกับ ColorOS เวอร์ชัน เจ็ดจุดสอง นะครับแล้วก็เป็น Android สิบ ด้วย สามารถใช้ฟีเจอร์ในการใช้ สาม นิ้วครับควบคุมการแบ่งหน้าจอหรือว่าการจับภาพหน้าจอได้นะครับจะเป็นการสไวป์ลงหรือว่าสไวป์ขึ้นนั่นเอง และถ้าเกิดว่าเป็นส่วนของตัว Smart Sidebar ครับก็ทำให้เราสามารถจะเลือกสลับแอปได้เร็วขึ้น รวมถึงมีฟังก์ชันในการจับภาพหน้าจอ แล้วก็บันทึกหน้าจอเป็นวิดีโอด้วยนะครับ และอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะครับผมว่าตัวเครื่องเนี่ยมันบางแค่ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรน้ำหนักก็เบาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมเท่านั้น แต่ว่าภายในเนี่ยให้แบตเตอรี่มาถึง สี่ พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้งานได้ทั้งวันเนี่ยสบายๆอยู่แล้วนะครับ ทาง Oppo ยังใส่ตัวของ Super Power Saving Mode มาให้ในตัวของ OPPO A15 ด้วยนะครับ เผื่อใครที่ต้องการใช้งานแค่ไม่กี่แอปเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องการยืดอายุของแบตเตอรี่ให้มันใช้ได้ยาวนานมากๆขึ้นอีกเนี่ย ก็สามารถจะเลือกเปิดฟีเจอร์นี้ได้นะครับ พร้อมกับอีกหนึ่งฟีเจอร์คือ Super Night Time Standby นะครับ เรียกว่าถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาที่เรานอนหลับเมื่อไหร่ มือถือไม่ได้จับไม่ได้ใช้งานเนี่ย มันก็จะมีระบบตัวนี้นะครับเข้ามาช่วย save พลังงานให้เรา ถึงเวลาตอนนอนเนี่ยก็ไม่เจออาการแบตไหล ไม่ใช่ตื่นมาแล้วโอ้โหหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่มีแน่นอนครับ และส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีตัวของปุ่ม power นะครับอยู่ที่บริเวณด้านขวาของจอภาพนะครับ มีปุ่ม volume rocker อยู่ข้างๆกันนะครับ ถัดขึ้นมาด้านบนนิดหน่อย ส่วนที่ด้านล่างก็จะมีช่องหูฟัง สามจุดห้า ไมโครโฟน ส่วนพอร์ตชาร์จตัวนี้ใช้เป็น Micro-USB นะครับ เรียกว่าหาสายชาร์จกันง่ายๆ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวของลำโพงนะครับผม
Okay.
แล้วก็ที่ด้านหลังอย่างที่เห็นครับก็จะมีตัวของ เอ ไอ Triple Camera นะครับ สาม กล้องหลัง แล้วก็มีตัวของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงกลางนะครับผม อันนี้ก็สามารถจะแตะปุ๊บพวกปลดล็อกได้เลยนะครับ หรืออีกทีนึงก็คือสามารถใช้ตัวกล้องหน้าเซลฟี่นะครับในการสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกก็ได้เช่นกัน คราวนี้ก็มาถึงเรื่องของประสิทธิภาพตัวเครื่องกันบ้างครับ รุ่นนี้นะครับทาง Oppo เลือกใช้ชิปเป็น Helio พี สามสิบห้า ครับมาพร้อมกับ แรม สาม รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ ซึ่งจากที่ลองเปิดมาตอนแรกเนี่ยก็เหลือพื้นที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิกนะครับ เอาไว้สำหรับติดตั้งแอปเพิ่มเติมหรือว่าลงเกมนะครับ ในส่วนของ Game Space นะครับ แล้วก็เรื่องของการประมวลผลของตัวเครื่องนั้น OPPO A15 เนี่ยก็มีฟังก์ชันตัว Hyper Boost ที่ทาง Oppo เนี่ยใส่เข้ามา ภายในตัวของ Hyper Boost สองจุดหนึ่ง ครับก็ประกอบไปด้วย เอฟ พี เอส Optimization นะครับ ช่วยรักษาระดับของ frame rate ให้นิ่งเสถียรขึ้นกว่าเดิม มี Touch Optimization นะครับ ช่วยให้การตอบสนองของหน้าจอ Touch Screen นั้นดีขึ้น และก็ยังมี Power Optimization นะครับ ช่วยให้ตัวเครื่องนั้นสามารถประหยัดพลังงานระหว่างที่เล่นเกมได้มากขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ลองตอนนี้ก็มีลงตัวของ พับ จี กับ แอล แอล Wild Rift ไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสองเกมนี้เล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง
เรื่องของจู คือว่าที่หน้าของจูเลยสอบกัน
งั้นพี่โอ๊ตก็นำไปเดี๋ยวพี่สลับไปพี่ก็ต้องเออ ให้เอาข้อมูลน้อยที่สุด เพราะว่าหลังจาก unblock แล้วอะมันก็จะมีรีวิวมีมีอะไรอีก ถ้าเอาไปขึ้นใน unblock หมด มันหลังมันไม่ได้มันจะไม่มีอะไรเล่น ก็เวลาเขาเวลาที่ผ่านมาเกมเนี่ยเรียนอะ ถ้าเราไม่สามารถจะคุมตอนถ่ายได้ ถ้าเราไม่สามารถจะคุมตอนถ่ายได้อะ Have slain an enemy. The Rift Herald has spawned. Ally is under attack. You have slain an enemy. Under attack.
ก็เห็นจากในคลิปแล้วใช่ไหมว่าตัวของ OPPO A15 ครับก็พอที่เล่นเกมพวกระดับ A บนมือถือได้เหมือนกันนะ พับ จี แอล โอ แอล นะครับก็เล่นได้อยู่ แต่ในฝั่งของพวกกราฟิกการแสดงผลความละเอียดเนี่ยก็อย่าไปแตะมันเยอะนะครับ เพราะว่าตัวของชิปเซ็ตกับสเปคของรุ่นเองก็เน้นสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับ พวกโซเชียลถ่ายรูปอะไรพวกนี้หรือว่าถ้าเป็นเกมสาย casual เนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเล่นได้สบายๆ ส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องของ OPPO A15 นะครับมีอะไรให้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่นะครับ OPPO A15 นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาว ตึ้งนี่นะครับ ภายในกล่องก็ ทึบ นะครับ มีของมาให้ ครบครันนะครับ ตั้งแต่เรื่องของตัวเข็มจิ้มถาดซิมนะฮะ มีตัวเคสใสนะครับให้มาเลยนี่นะครับแล้วก็พวกเอกสารคู่มือต่างๆ ตัวฟิล์มกันรอยหน้าจอนั้นเขาแปะมาให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ตัวหม้อแปลงนะครับ อันนี้ก็เป็นชาร์จ ห้า วี สอง เอ นะครับ สิบ วัตต์ พร้อมกับ สาย Micro USB อีกหนึ่งเส้นนะครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดในกล่องของ OPPO A15 ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ครับ เน้นหน้าจอใหญ่หน่อย มีฟีเจอร์กล้องเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าราคาไม่ต้องแรงมาก ตัวของ OPPO A15 เนี่ย เปิดราคามาที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยมีเลือกทั้งหมด สอง สีนะครับ คือสีขาวที่ผมถืออยู่ตอนนี้คือ Fancy White ส่วนอีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำ Dynamic Black นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมกับช่อง droidsans ของเรา ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับ OPPO A15 อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาช่วยตอบให้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ